อุ้ยหูรถอย่างแว้น
เฮ้ย หมูหมอบ เอ๊ะ
ขับมาเจอรั้ว โอเค ไอ้บี้มีห้าชีวิต โอ้เมียหายไป location ที่รู้อยู่สุดท้ายก็คือบ้านกลางป่า โอ้ no เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บี้ไอ้บี้ไอ้บี้
กล้องมีพริกโอ้โอ้
อะไร
พริก
<laughs> เฮ้ยระบบดี
<laughs>
เข้าไปในบ้านนี้เลยใช่ไหม ประตูหน้าไม่น่าจะเปิดได้
ไปเข้าไปเลย
เคาะ
โอ้ยเจ็บมือ
พงไปดึงปง อ้าว มารยาทดีเคาะก่อนไง เอ้า มีมีกระจกอีกชั้นหนึ่งโอเค
ว่ามันมันมึก
เออ เฮ้ย อยู่ดีก็ตัดมา
กดกดอะไรอ่ะก็มาเก็บดิ
หุย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> อุ้ยเปิดไฟ <gasps> ไม่จะทำอะไรก็ทำนะ
โอ้ <laughs> เอาหน่อย
ซูมเข้าไปที่ไฟ ไฟกระพริบ
เพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
หลอดไฟมันรุนแรงเลยจัง
<laughs> ไอ้เหี้ย
หลอดไฟไม่โคตรรุนแรงเหมือนอยู่ในโรงงานแค่หลอดไฟดวงเดียวมึง
ช่างแม่ง เอาเอา กูสามารถเปิดไฟจาก <laughs> กูสามารถเปิดไฟในห้องได้ อืมปิดเปิด ปิดเปิดในห้อง
<laughs> พลังจิตในการเปิด
ทำทำเหี้ยอะไร เฮ้ย อะไรอะ
หุ่นหุ่นหุ่น
หุ่น เอาเหี้ยซูมอีกแล้วซูมอีกแล้ว
อุ้ยหุ่นขยับได้โอ้อะติงติ๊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 ง
<laughs> เราไปไหนอะมาดู
ไม่มีอะไรเข้ามาดู
มาดูหมุนหุ่น เพื่อ
หุ่นหุ่น
มันจะเป็นการเปิดประตูก็ได้การหมุนหุ่นอะ
เออหมุนหุ่น
ไอ้เฮียนี่รำคาญไฟว่ะอุ้ย
โอ้ลงรถ
โอ้เละเทะไปหมดเลยว่ะบ้านนี้มันร้าง
น้ำท่วม
แต่ทีวีอย่างใหม่จอแบนด้วย เข้ามาดูดิ ในห้องน้ำน่าจะมีอะไร
ห้องขี้
โอ้
น้ำนั่งขี้
ไม่มีอะไร
เกมมันแหลก เหี้ยอะไรวะ
นั่นนะสิแหลกไอ้ไฟเฮียนี่แหละมั้ง
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง
เฮ้ย
มันอ่างใครเขาเนี่ย
ปิ๊กปิ๊ก อื
ปีกปีกปีกมองอยู่ไอ้บี้
ม
มันคือการชี้หรือเปล่าวะไอ้ตุ๊กตาเนี่ย
อะไร
หุ่นเนี่ยมันคือการชี้ไป
มันก็ไปเชื่อมัน
มันคือทางนี้ ไม่เห็นมีเฮีย
เดี๋ยวไปทางนี้ไปเหี้ยนี่รำคาญเนาะปิดไว้ปิดได้ไหม
เออเออ
เออ
ขอบคุณ อุ้ย
เออไปทางเดิน
หู จุดไฟรอเลยอะ
อันนี้จะห้องน้ำ
เปิดไปดูโอ้เลือดเต็มไปหมดเลยอะ
อ่าใช่ด้วย วิอะไรอ่ะโอ้ยโรยโรยโรยดอกกุหลาบด้วยที่ห้องน้ำโรยดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบพ่อมึงอะเลือด มึงดูยังไงเป็นดอกกุหลาบอะเขาอุตส่าห์ทำให้สยองขวัญเป็นดอกกุหลาบกุหลาบเลย
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ ห้องน้ำคนรวยไง
อืม อุ้ยมันเด่นมามันเด่นมาแสดงว่าเปิดได้ อ่าไม่ได้เฮีย
เออใช่ใช่
มึงจะทำให้มันเด่นน้ำเฮีย อย่างกูกูดูกันตัว
เออ เออ
ไอ้มึงอีกแล้วไอ้เฮีย
โปคองอีกอะ ไอ้โปคอง มันเปลี่ยน skin มามันเปลี่ยน skin มาด้วยกล้อง
ไอ้เหี้ยชุดใหม่ด้วย อย่าเพิ่งเข้าไปเปิดไฟจากนอกห้องก่อนนี่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ปกติมันต้องเปิดไฟในห้องนี่
อืม
เปิดไฟจากห้องห้องได้โอเค
เออ ก่อนที่จะเข้าไปไง ต้องระวัง
ไอ้ร้องเพลงอะ
เราได้ยินเราได้ยินอะไรตกต้องตามไปดูมันคือเสียงอะไรวะ
ไอ้เสียงที่คนร้องเพลงหมายความว่าไง
เป็นอะไรดินั่นนั่นนั่น
อยู่ไหนอะ
นั่นนั่นข้างล่างไงใช่ปะ
ไอ้บีไอเพชรอัพ
อุ้ย
อุ้ยไอ้นี่หล่นไอ้นี่ล้ม
มันล้มลงมา ประตูลับเปล่านี่ไงประตูลับจริงๆด้วย
มองกูมองเห็น
เห็นอะไรโอ้ ไอ้บิบูชายันโอ้เฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
เมื่อกี้กระตุกขึ้นมา
เอ้าเอ้าหายไปไหนเอ้า เอ้าเอ้าหาย
อ่ะ
มารอเราอยู่ข้างนอกหรือเปล่ามานั่งละหมาดอะไรก็ไม่รู้กันอุ๊ยเหี้ย
อ๋อหมา
มันเงียบว่ะ แสดงว่ามัน
อืม
มันรอเลย ไอ้บิ มันวิ่งไวอยู่เนี่ยเอาเอาเอา ไอ้เอามือมาถูแก้มกู กูตาย What the fuck ถูไปถูมาอ๋อหักคอ
แป้งเหรอ แป้งหน่อยนะครับ
เออ ยูซอดูคุง เดดูคุงเดดูคุงระวังเดดูคุง
เอาเดอะคึง
เดดูคุงวงโลกสะ <laughs> มันมาเร็วกว่ากูวิ่งอีกอะ อีเหี้ยนี่มันอะไรอะ
มันขึ้นบันไดไม่เป็น
ขึ้นเป็นไอ้บี้
อุ้ยมันตายบันได ปีมาเป็นบันไดลิงเลยบอกให้ไปไหนอะคุณ
กูก็ไม่รู้แล้วแล้วมันบอกให้เราทำอะไรมันไม่ได้บอกให้เราทำอะไรมันมันเล่าว่ามันคืออะไรแค่นั้นเองแล้วไงเราเราเราต้องวิ่งออกเหรอเฮ้ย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 
เราต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเราออกเลยไหมเราออกเลยไหมช่างหัวแม่ง
เออลงรถเปิดได้ไหม
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เราออกประตูหน้าอึ๊บ อึ๊บ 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 อีพิกอี โอ้ติดเหล็กไอ้เหี้ยออกไม่ได้บิออกไม่ได้ออกไม่ได้
เราต้องทำอะไรอ่ะ เนี่ยมีพระเนี่ยมีพระเนี่ยเนี่ย
เอาพายป่าเหรอ
พระจ่าเนี่ย
โอ้ยไอ้ผีกลัวพาว่ะ
ไม่เจอ
เออ
มีพระในตู้นะ
โห นั่งชิวเลยไม่เอาออกมาวะ เอ้ยแล้วมันทำอะไรของมันมันดักทางขึ้นข้างบนแล้วอะ เฮ้ย
ห้องรับอีกอุ้ยอีเอ้ยอะไรเจ๊
ไอ้ผีตายไปแล้ว มันหายไปแล้วเปิดทีวี
เปิดทำเหี้ย
<laughs> ไม่มาดูทีวีเหรอโอ
แต่เพลง้มันฟัง
เปิดเพลง อาจจะรู้สึก โอ้ยรู้สึกดีไอบิไอบิข้างหลังมึงบิ <laughs> บิ
เจ็ด เจ็ด
มันมาได้ไงมันมาได้ยังไงมันไปได้ยังไง
เจ็ด เข้าตามหาพ่อ ต้อง
อะไรเฮ้ย
นี่
ชี้นี่ใครอ่ะ
อี
เอานี่
โอ้วิญญาณ
อะ <laughs> คุณยายสปีดยี่นี่มันใครวะไอ้สัตว์มึงโดนยายปะ
ไม่โดน
เอ้า
มันหายไปแล้ว
กูโดนยาย jump scare ยายกระโดดตะครุบกูเลยอ่ะไอพี่ไอพี่ยายคาน ยายหิวยายแลบลิ้นด้วยว้า
อ๋อ
ไอพี่ตามมึงละมึงอยู่ข้างบนน่ะมึงน่าจะทำอะไรได้เยอะนะ
เออ
แล้วกูก็เหลือหนึ่งชีวิตแล้วบิกูไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว
เหมือนมันจะล็อกมึงว่ะเหมือนมันจะล็อกมึงว่ะ
ใช่ใช่เหมือนมันจะล็อกกู
ปิดประตูอย่างฉับไว
โอ้ อุ้ยกระโดดสูงเป็นสองเมตรเลยกระโดดสูงสองเมตรเลย
เฮ้ยกุญแจ แจอะไรอ่ะ
เหี้ยแจกอะไรก็ไม่รู้ข้างบนมั้ง
ได้กุญแจปะมันได้กุญแจปะ
ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อะไรมึงโดนอะไร
คุณอ่านหนังสือคำสาป
<laughs> อะไรบิมึงเกิดอะไรขึ้น
ไอ้กล้องมึงตายแล้วเหรอ
ยังกูยังไม่ตาย
โอเค
กูได้กุญแจมา
กูตายแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะฮะมึงใช้ห้าชีวิตร่วมกันเหรอหรืออะไร มึงตายตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันทำไมทำมึงถึงอยู่นานกว่ากู
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มึงไปตายตอนไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช้ร่วมกันหรือเปล่า หนังสือฆ่าคนเนี่ยนะ
<laughs> อย่าไปอ่านมัน